สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคลิปนี้ก็มาดูคุณพ่อพับขอบปากตะกร้าค่ะพี่น้องพับขอบไหนเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ พับขอบด้านในค่ะ สวยงามเลยค่ะตะกร้าอ่ะ
สั่นแบบ สั่นบ่ถึงเลยนะ บ่ดึงขี้คร้านดึง
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ เป็นการพับขอบปากด้านในด้วยค่ะพี่น้อง ขอบปากตะกร้าด้านในค่ะ ตะกร้าสวยๆค่ะพี่น้อง ตะกร้าใบน้อยเฮ็ดยากเติบอยู่พี่น้อง พับยาก พับออกมาก็ได้พับยากอยู่ โอ้ยพ่อสวยดีนะพ่อ พ่อสวยสวยเนี่ย สวยสวยเนี่ยพ่อจะเอาอะไรคะ
หาส่วนตก
หาส้นตอกเหรอ ตอนนี้พ่อกำลังที่นำส้นตอก ไปเสียบไว้ก่อนใช่ไหมพ่อเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม เป็นสัญลักษณ์
บนตัว
บอนตอกันค่ะพี่น้องพ่อที่เอาตอกเสียบไว้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เสียบไว้มันค่อยบ่หลงบ่ลืมค่ะ
ไม่หลงเนาะ ใส่ไว้
นี่
ใส่ง่าย
จ้ะ
ต่อง่าย เป็นที่ซ้ำสุดท้าย
โอเคค่ะ
ขาก็ได้ ถึงเนาะไม่เป็นไร
ถึงไหมพ่อ
ไม่ถึง
เหรอ
<laughs>